ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี สุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง อู้ มื้อนี้สิไปไสเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง สิออกมาให้เมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราจะออกไปเล่นนาสาวปีใหม่พี่น้อง
ไปบุกหน้าเนาะ
ไปครบทีมงาน เด้สาวปีใหม่พี่จอนนี่ก็ไปเด้อโอ้เคย เคยละอยู่มาลุงตุงนังเนาะ <laughs> เดี๋ยววันก็ไปสาวตีก็ไปน้องอันก็ไปพี่น้องมื้อนี้เฮานัดกัน ไป
อันก็ไปบ่
เออไปหาหลินอยู่หน้าไปหาเห็ดกินกินข้าวเที่ยงอยู่หั่นเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าอันส่วนทีมงานไปเบิดทุกคน
แกงหน่อไม้แล้วเตรียมหม้อใหญ่
เออ สามพระได้รู้จุเจ้าไปเอ่อไปเที่ยวไปจะได้ม่วนอยู่บ่
โอ้
<laughs> เป็นหยังคือแกงหัว ม่วนแห้ง
แต่ว่าทางหั่นแหละทางยาก ทางเข้าน้ำตก
ทางยากเออทางยากแน่นอน สาวปีใหม่กับพี่จอนนี่เพิ่นไปเที่ยวน่ะเนาะพี่น้องไปเที่ยวน้ำตกตาดขะมืด
ตาดขะเมือตาดน้องเทื่อม
เออในน้ำขันอยาก
กับตาดเสพะ
ขันอยากม่วนแบบอันนี้ต้องไปอันนั้นเด้อภูหัวโลน
แม่นบ่
ม่วนแบบประทับใจแน่นอนแล้วก็ วังเวียงวังเวียงนี่ไปขันไปเดือนนี้เดือนหน้านี่พอดีเลย แบบโคตรงามเลย ไปแบบบ่เสียเที่ยวบ่เสียเงินบ่คิดเสียดายเงินพอดี
โอ้ ผู้
จากคนที่เคยมา
ผู้ผู้หัวหล่นอยู่แข้งเอียง
ไซสมบูรณ์
ใส่สูง
เออ ไปตรงไปมันมันสิผ่านบ้านเอื้ออู้นะมันก็ไปหลินก็ไปอู้ก็ได้คอนเทนต์ได้
เออ ไปอูแล้วก็ จัดให้
แม่น
อันน่ะแต่ว่าคันทางไปจากบ้านเฮาไปขึ้นเทิงนี่ยากบ่สุ
บ่ยาก
บ่ยากว่ะ
ทางเขาเฮ็ดใหม่เลยเด้
โอ้
มันสิยากตั้งแต่ปากเซไปฮอดสะหวันนะเขต แล้วก็จากเอ่อท่าแขกไปฮอดเวียงทางอันนี้เลย
โอ้แสดงว่าง่ายเนาะ
ทางงามเลย อืม
เออใช่
แต่ว่ามันสิไปยากตัวไปไปไซสมบูรณ์นั่นแหละ
โอ้
มันสิยากเป็นเป็นทางแดงสี่สิบกิโล แต่ไปได้ไปธรรมดามันเป็นทางแดงแบบเออมันบ่ได้มื่นหั้นนะทางแดงแบบทางเข้าบ้านเฮา
โอ้ ยากยากแต่ก็ไปได้ว่าซั่นเนาะ
ที่เราไปมาคงไม่มีอะไรยากอีกแล้วมั้ง
<laughs> แม่น
<laughs> ถ้าไปมาให้ยากเลย
ป้าพี่จอนยังบุกนะ
แต่ว่าคันจากวังเวียงไปหลวงพระบางนี่ โหโคตรมหาโหดเลย
ทางโหด
เออไปย่าง
ไป
มันเบี่ยงไปหลวงพระบาง
วันนี้เราจะออกเมือนานะพี่น้อง หลังจากเขาถ่ายคลิปมือนะไปเนาะที่พี่เราเกิดอุบัติเหตุเราก็ไปส่งเราแล้วพี่น้อง แล้วก็อัปเดตให้เบิ่งอยู่แล้วว่าถามแล้วว่าเออเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเศร้าเจ็บแน่น้อยหนึ่งแล้วว่าเพราะว่าแผลมันเริ่มแห้งพี่น้องเลย
ในมันยางจะตามหมูมาตัวนี้ มันไม่ได้ชนเนาะมันเด่นไปเลย
เมื่อวานนี้ มื้อนะเฮาลงคลิปอันนั้น เอฟ ซี เพิ่นว่า ถ้านักท่องเที่ยวเกิดอุบัติเหตุอยู่ทางไทยนี่เขาจะสิรับผิดชอบเบิดเดี๋ยวเขาจะมาถามคนไทยเนาะ แม่นบ่พี่จอน อันน่ะสมมุติว่าเฮาไปเที่ยวไทยนี่เฮาเพราะว่าเขาถ่ายคลิปมื้อวานนี่เด้ นักท่องเที่ยวแบบว่าพี่เรามาจากไทยเราขับรถตกหลุมเนี่ยเราล้มเองหั้นนะแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยหั่นเขาสิรับผิดชอบเบิดรัฐบาลสิรับผิดชอบเบิดแม่นอยู่บ่ คันบ่มีประกันบ่แม่นติเนาะ
ไม่ไม่ไม่นะไม่นะ
บ่แม่นเนาะเพราะว่าเขาเอ้าเขาว่าเขาว่ามันสิเกินไปว่านั่นเนาะ
เพราะว่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนไทยอ่ะเขาจะมีเขาเขารัฐบาลเขาช่วยอยู่เพราะเขามีบัตรสามสิบบาทเนี่ย
อืม เนาะ
แต่ถ้าเป็นคนต่างชาติ
น่าจะบ่มีเนาะนอกจากประกันเนาะ
นอกจาก อืมไม่ ใช่ใช่
แม่นน่ะนะเพราะว่าเอ้าเพราะว่าโอ้มันมีบ่วะ
ใจ
ก็เลยว่าเอออธิบายกันไปเนาะก็เลยว่าโอ้
กินแกงใหม่นะ
อยู่ลาวก็มีคือกันคันเขาจะว่า
หน้าใหม่
อันเขาเลยว่าเออมันต้องมีประกันบ่มันจังแบบว่าเออเขาต้องต้องรับผิดชอบจังซั่นจังซี้นะเพราะว่าพี่เรามาคนเดียวบ่ได้มาผ่านทัวร์เนาะคันไปผ่านทัวร์แม่นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ผ่านทัวร์ใช่
เขาสิมีประกันเนาะ
ที่มาเกี่ยวกับทางลับนะ
ส่วนมากต่างชาติถ้าเกิดอุบัติเหตุที่ไทยเขาก็จะเอาเงินของตัวเองอ่ะจ่ายก่อนแล้วก็ไปเคลมเอาทีหลัง
มีประกันบ่ อืม บางคนเขาก็มีประกันเนาะแต่ว่ากรณีล่าสุดที่พี่เรามาเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องเราอันนั้นนะ
ใช่ นางสารเนาะ
เออตีตนอะไรแล้วก็อันนั้นนะมาเที่ยวกำลังม่วนกำลังสิกลับมื้ออื่นกำลังสิกลับแต่ว่าอันนี้
มา
พากันแบกกันไปโรงหมอ
มาเที่ยวลาวต้องมีสัญลักษณ์ทุกคน
<laughs> แต่มีสัญลักษณ์ประทับตาเนาะ
พี่จอนี่เด็กอะไรสัญลักษณ์
พี่พี่จอนนี่ก็ได้สัญลักษณ์สัญลักษณ์อยู่ขาอันนี้
มีแผน
เออ
ที่ประเทศลาวยังอยู่
แต่แน่บ่เห็นเนาะ
เราก็มาในสัญลักษณ์อีกแล้ว
ตีบหมาตัวนี้เป็นยังนี่ <laughs> สติว่าอะไรเนี่ยของขาดมานานนะสติปะ อันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บ้านเนาะพี่น้องแต่กี้ขอย่างมาหล่อถ่ายคลิปอยู่บ้านเรื่อยๆได้แต่กี้อย่างแต่บันไดหอบันนี้เขาก็ไล่เลยคลิปนึงไม่ยากเลยเลยเออนี่ขอย่างไว้นะนี่เขาได้คลิปนึงโอ้แต่นอนถ่ายกินแกงหน่อไม้วันนี้บรรยากาศอยู่บ้านก็แบบเงียบอันนี้เนาะคือว่ามีคนอยู่นี่แหละพี่น้อง
ที่ผมมีดีรอเลยนะ
เฮามันสงบสุข
มันหน้าไหนให้
มันสงบเกิน
ตัวมันแบบนี้
สงบเกินเออเขาจูบมันขึ้นจริงเนาะ
ต่อชีวิตนั่นเองมันสงบเกิน
ลุงพายุพัดพี่น้องพากันย่างออกไปเนาะจากบ้านไปนะสาวปีใหม่กับสองกิโลไปแล้วพี่น้องบ่เลยไกลบ่เลยไกลแล้ว
มือนี้ที่เอามาค้ามานั่งเด้อ
ใส่ไปใส่ต้มใส่แกง
สมแท้สมบ้า มันผมโพดอะค้ามก็เหมือนกินสมจนหมด
สิเอาบ่
เอาไว้ใส่ตรง
อันนี้เป็นบรรยากาศเขาจะสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงสิเลยเลยพี่น้อง
ไม่ได้นะเนี่ยเรา
ลักกี้เอ้ยบ่เมื่อเฮือนบ่เมื่อซ่านพี่น้องมา Bao souk เดือนหนึ่งสองเดือนเลย
กูจะขอคุณ
มันติดมาอันนั้นอินุพุกนี่ล็อกใส่จะเป็นงามเถอะบ่มาเจ้าหันมันคือติดเอาแถวว่า โอ้โห ปอกข้อก็หายเดี๋ยวไผเอาไปเด้ โอ้ยหรอ ไปลักกี้ไปหน้าไป ไปออกมาหน้าไป จื้อฮะอยู่บ่นี่ จื้อครอบครัวอยู่เจ้าของอยู่บ่ เออเออ ติดสาวพี่น้องเอ้ยโหยังแต่กระดูก ไปที่ไปโอ้ยเป็นยังนี่เป็นขี้กากเลย กากกินหัวแล้วไปไปออกมาหน้าไป ไป ไป คอนกรีตเขาก็เบิดแต่เนาะพี่น้องให้ย่างกายมา ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางดินเด้อ เอา เรียกสิออกเป็ดมาจาก อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็กัด เอาวะสิถือเองเอาวะ พวกนี้คือหลักเป็ดเข้าไปนะนั่นแหละ <laughs> เป็ดจะไปแล้วเขาเลยเด้อดีเด้อ มันไปแล้วเอ็นตี้มันไม่ได้จักเลยนี่ เป็ดน้อย เลี้ยงจังไรมันก็ไปน้ำคือกันนั่นดิเออ
แล้วมันลงแม่มันนั่นนี่เนาะ
เออบ้านมันนี่เดี๋ยวเราก็มาเอา
มันสินะแล่นน้ำพอเลยได้นี่
โอ้กูจะกลัวเด้อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ทางดีมีเซเว่นเนาะ โอ้ ถนนบ้านเฮา มาแต่ไสเฮ้ย
มาแต่ตึกเวท
มาแต่ตึกเบ็ด อ่ะโก ได้อยู่บ่ บ่ได้พอโต <laughs> ดูคืออาบเอาขี้ตมอยู่ <laughs> ซิกเนเจอร์อยู่ลาวพี่น้อง <laughs> ว้าย บางอันก็ไปนำกันเด้อพี่น้อง
ສະບາຍດ
พากันออกไปเล่นหน้าหรือฟื้นความหลังแตะกี้ตอนยังน้อยพวกเฮาก็พากันออกไปหลินอยู่หน้าซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้อง
ີ ພີ່ນ້ອງ
สิมี Bao souk น้อยๆบ๊อบบี้สาวปีใหม่แล้วก็ครูจ้อยเนาะ พากันไปหลินหน้าแบบว่า เฮาบ่มีเวียกเฮาก็ไป นอนหลินซื่อๆนะพี่น้อง ไปหลินไปหลินเป็นหมู่กันตามประสาเด็กน้อยบ้านนอกหั้นแหละเนาะมันบ่มีหยังเลยตะกี้ บ่มีเวียกหยัง กินข้าวเช้าแล้วแล้วก็เบิดเวียกแล้วอยู่ทางบ้านนะ มันบ่ค่อยมีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย ມາລາວຕ້ອງເຂົ້າເຖິງ signature ແນວນີ້ເນາະພີ່ຈອນນີ້ເນາະ
โอ้นี่แหละสุดยอดแล้ว
<laughs> signature signature ຍ່າງຫຼົບຂີ້ຕົມ
ถ้าใครไม่เปื้อนนี่แสดงว่ามาไม่ถึงลาวเด้อ
แข็งไปน้ำบ่
ເນາະ <laughs> ຖ້າຜູ້ໃດມາແບບບໍ່ເປື້ອນນີ້ມາບໍ່ຮອດລາວ
น้ำแข็ง
ລາວຕ້ອງ adventure ພີ່ນ້ອງ signature
ไปแช่
ບັນຍາກາດມັນກໍຈະແບບບ້ານໆເຮົາເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຈຸດເດັ່ນຈຸດຂາຍ ແຕ່ວ່າຢາກຂາຍອອກຢູ່ໃຫ້ມັນເບິດ <laughs> ຈຸດເດັ່ນໂພດພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຄືຊິໄປບຸນນີ້ເນາະ ຕຽມເຄື່ອງເນາະ ຕຽມເສື້ອຜ້າຄືຊິໄປດິນງານບຸນນີ້ເລີຍ ບາງບາງບາງມຸມກໍແບບຄືລັກລອບເຂົາທຳງານນີ້ ຄືຕ່າງດ້າວນີ້ເລີຍ ຊື້ຫຍັງ ຊື້ນ້ຳແຂງກັບແມ່ຄ້າກ່ອນ ສະບາຍດີແມ່ຄ້າ ໄປກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໄປ
นี่น้ำแข็งบ่น้ำแข็งอืม
ເອີ ນ້ຳແຂງທັບຫັ້ນແຫຼະ
ก่อนค่ะ
ມາແວະຊື້ຂອງຢູ່ມິນິມາດຮ້ານບ້ານເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ
ทุบเอาบ่
ເຊເຊ
บ่ทุบหรอกเนาะเอาสองก่อน
ແລ້ວແຕ່
เอาเป็นก่อนเนาะ
ເອີ ບໍ່ບໍ່ທຸບກໍໄດ້
บ่ทุบหรอก
ໄປພຸ້ນມັນຊິມີບ່ອນທຸບບໍ່
เอาไปแช่อันนั้นก่อนหนึ่งแช่น้ำเย็นกินทุบก่อนหนึ่งซะ
ເອີ ທຸບກ້ອນໜຶ່ງກໍໄດ້ ມິນິມາດເຮືອນເພິ່ນກໍຂາຍຄົບທຸກຢ່າງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີຂະໜົມນຳອີກ ຂະໜົມເດັກນ້ອຍດຽວນີ້ເຂົາກິນແບບເປັນຕາກິນເນາະ ຫຼູຫຼາມາເຮົາຂະໜົມບ້ານຕອນຕະກີ້ເຮົາກິນແບບຂະໜົມແບບອີຫຍັງວະ ຂະໜົມອີຫຍັງວະ ຂະໜົມເຜັດເຜັດຮະ ຊື້ມາແລ້ວກໍກິນຍາດກິນກິນເດ້ຕະກີ້ ນີ້ກໍຊິມີຂະໜົມຮ້ອນນຳ ນີ້ຂະໜົມເດັກນ້ອຍດຽວນີ້ປະມານນີ້ເນາະ
แล้วเอาน้ำใส่ซ้ำเอาแซ่น้ำแข็งอันนี้
ຕ້ອມກັບກຸງເທບມື້ໃດຕ້ອມ
ห่างห่างห่างจ้า
ລົງເຮືອແລ້ວ <laughs> ບໍ່ຕ້ອງກັບດອກ ມາຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຊະ ອັນນີ້ມິນິມາດເຮືອນເພິ່ນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເກີບກໍຂາຍ ຮອງເທົ້າກໍຂາຍ
พี่กินตัวนี้พี่
ພຸ້ນ ທາງນັ້ນກໍເຕັມຢູ່ທາງນັ້ນ
นี่เอาไปทงหลบไปยังไปกินมะนาว
ໂອ້ ມີ ພອນຂາຍອີກ ມີ ກາຟົ ງກາໄຟ ມີກາຟົງກາແຟ
ซื้อไปฝากน้องนิว
นี่เอาใส่
ມີບຸລົງບຸຫຼີ ມີຄົບເບິດພີ່ນ້ອງ ມິນິມາດບ້ານເພິ່ນ
โอ้
นี่เอาเนี่ย
ໂອ້ ທີ່ຈະໜີເງິນຫຼາຍເປັນ ໝື່ນ
จังแสะ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าซื้อได้เท่าไหร่
หกสิบสิบสามสามสิบ
อู้เอาหลายมันสิกินบ่เบิด
แล้วเอาเอาเอาอย่างละอย่างละอัน
เออ
อย่างละอัน
สองอันนะครับ
เอาอย่างละอันดีกว่า
ฝนตกบ่ได้เอาของ
ก่อนสิฮอดมื้อหน้าเนาะสิเที่ยงเที่ยง
เพื่อถึงห้างหามาใหม่ ประมาณบ่ายๆ
เพื่อได้กินพอดีค่ำ มื้อแลงสิออกไปเล่นกับอันอ้ายคำแสงอยู่
หากินแกงทำไมอยู่ป่า
แวะซื้อน้ำแข็งพี่น้อง
ตั้งแต่จ่ายมัน เก็บอันนั้นก็หาบ่
อันนี้ข้าวปอไหลเนี่ยบ่แม่นเป็นหมู่กับสายป่านอยู่อะ
โอ้ยจะมาขอมาเบิ่งถ่ายเช้าสายป่างเอ้ยขอมาซ้ำกันกับข่อยเด้อเจ้าเด้อ
อันนี้อันนี้แม่นเบิดบ่นี่
บ่บ่ได้เอาไป
บ่แม่นเอาไป
อันนี้เท่าไหร่
สองพัน
เก้าหาเก้าเจ็ด
ก็เจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน
สิบพัน
สอง
อู้
ว่าผิดใส่เงินหมื่น
<laughs> พออยู่บ่
เห็นคืนแล้วบ่ว่าอีหยัง
เงินล้าน
สี่
เสียเดี๋ยวบ่
เอาไปหาอันนั้นก็เป็น
ได้
ห้า
ได้คืนแล้วบ่ของเสีย
กระเป๋าสะเสียบ่บ่ได้บ่เห็นหรอก
ตัวนี้เอาก่อนเดียวบ่
เก้าเจ็ดบ่
เออ ตัวทับก่อนหนึ่งตัวนี้ก่อนหนึ่ง
อืมเอาออกไป
สองสาม
กระเป๋าเหี่ยอยู่กลางทางบ่เห็นยากแล้วสิเห็น
อันนี้เศร้าเลย มันเศร้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะ
คันเหี่ยในหมู่บ้านหมู่หยังก็ยังไคอยู่ดอกสิเขาได้ถามหา
ตัวนี้สิบ
ตัวนี้สิบบ่เดี๋ยวค่อยสิจ่ายหมด อยู่ในถุง
อันนี้
นี่ก็ได้ มีใบสิบ
ยี่สิบ อืม
ซื้อขนมนิดเดียวเงินเป็นกองเลยก่อน
เออเงินเป็นหมื่น
ใส่เงินหมื่น
<laughs>
บ้านเพิ่นบ่เบิดพอไหว
สิบบาทเก้าบาทเนาะ ไปเดินทางต่อ ไปติ โอ้ยบ่ย่างต้มไปแล้วอีต่อมฮอดหน้าแล้วพี่น้อง พากันย่างมาหน้าเนาะ หน้าจากบ้านนี่ก็สองกิโล ที่กี้มาซุมื้อซุมื้อมาตอนเช้า ตอนแรกออกเมื่อตอนเช้าตอนแรกออกเมื่อ โอ้พวกนี้คือมีอันนี้วะ มีคันห่มคันจองวะ โอ้ไหวป่ะพี่จอนนี่
โอ้ยสบาย
<laughs> สบายเนาะสำนี้เนาะ
ไปตัดขมืดมาแล้วตรงไหนตรงนี้สบาย
สบายชิวๆเนาะ ไอ้ขมิดอันนี้ไปผ่านกับตาขมิดมาถือว่าอันนี้แล้ว <laughs> ถือว่าผ่าน อันนี้การย่างไปแล้ว
ใครจะไปนี่วางเท้าดีๆนะ วางเท้าดีๆเลย
<laughs> ไปดักปรุงไปแล้วมะโอ้หรือหอดเทียงแล้วพี่น้องคือจอยน่าจะออกไปเบิ่งควายเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เป็นบรรยากาศที่เที่ยงเราสิพากันมาเฮ็ดอันอาหารกินอยู่นี่พี่น้องให้มันได้บรรยากาศ
โอ้บ่ไปก็ได้
เดี๋ยวไปมากินอันนี้บ่ไปดอกตำปลาแหลกธรรมดาใส่อันนี้เอาก็ได้
ใส่ได้อยู่เด้ออกกำลังกายผมชอบเดินนะ
เที่ยงที่เฮามาปีนี้เฮาหากันมาสองเทื่อนะมื้อนั้นมากับอันสาวตีบสองคนนี่ก็น้องอันนี้มาดินกับครูจอยแต่โดนนะ
เอาน้ำแข็งเทใส่กิน
บักหุ่งนะนี่ตำบ่อยากแซ่บปานใดเลยพี่น้องเออบักหุ่งอันกินสุกเนาะเป็นบักหุ่งพันไว้กินเนื้อนะถ้ามันสุกจึงกินมันจะแซ่บบรรยากาศที่หน้าก็สิประมาณนี้พากันออกมาฮ้อนๆอุ่นอัวกันอยู่แถวนี้แหละพี่น้องพากันมาอุ่นอัวกันอยู่เที่ยงคือเก่าเนาะความว่าบ่มีไผมาจนมันเป็นอันนี้พี่น้องจนมันเป็นอันสีเขียวเป็นเท่าขึ้นบ่มีคนย่างแล้วมันนะพี่น้องเอ้ยพากันออกมาสาวตีเพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องจักหน่อยไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเราก็จะได้ปิดบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้อันเดี๋ยวทีมงานเราสิเฮ็ดแกงหน่อไม้แหน่ลาบเทาแหน่แล้วก็ส้มตำแหน่เนาะติดตามมากินข้าวเที่ยงเลยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นะผักหมดแล้ว